ตอนนี้เราอยู่ใน ไพ่ Justice นะคะ ตัวไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่จะบอกเราก็คือเป็น ผู้พิพากษาตุลาการเนาะ เป็นไพ่ที่เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม เป็นคนที่คอยตัดสิน ช่วยตัดสิน ช่วย The Fool ในการตัดสิน ว่าจะอยู่ฝั่งไหน พูดง่ายๆว่า The Fool เวลาที่ The Fool อย่างที่ออบเคยสอนนะคะ ว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันมีทางเลือก นะคะ เราเลือกที่จะอยู่ฝั่งไหน ถ้าขึ้นใบเนี้ยออบก็ในฐานะที่ออบเป็นโค้ชเนี่ยออบก็จะให้เขาเลือกนะคะ ขอ iPad หน่อยนะคะ เราจะให้เลือกว่า เธอเนี่ย จะเลือกที่จะเศร้าหรือเลือกที่จะมีความสุข เลือกที่จะโกรธหรือเลือกที่จะให้อภัย เลือกที่จะปล่อยวาง หรือเลือกที่จะยึดถือ หรือเลือกที่จะยึดติด นะคะ อันเนี้ย ก็คือ เป็นการเลือกเนาะ ถือว่าเมื่อไพ่ใบเนี้ยให้เราสำนึกถึงเป็น justice ก็คือเป็นตัวช่วยในการเลือก ตัวช่วยในการเลือก เราให้ลูกค้าเลือก หรือให้ลูกค้าบ่นออกมาก่อนก็ได้นะคะ ให้ลูกดวง เขียนปากกาสองสีนะคะ ให้เขาเลือกว่า จะเศร้าหรือจะสุข นะคะ จะโกรธนะคะ หรือให้อภัย จะอยู่อย่างคนไร้ค่า หรือจะอยู่อย่างมีคุณค่า The Fool อ่ะจะต้องมีทางเลือกนะคะ เช่น จะเลือกทำในสิ่งที่ดี จะเลือกทำในสิ่งที่ดี หรือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จและเกิดผลลัพธ์ จะเลือกทำอะไร นะคะ แต่ทุกอย่างมีราคาหมดเลย ถ้าเราเลือกทำสิ่งที่ดี ความสำเร็จอาจจะมาช้านะคะ แต่ว่า ความ อย่างอื่นเนี่ยก็มาเยอะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็รบกวนขอบคุณที่กดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจ อันนี้จะดีมากๆเลย หรือใครจะอุดหนุนซื้อหนังสือซื้อไอเทมต่างๆกับออมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ หรือใครจะร่วมบริจาคกับเราก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะ จะได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป ถ้าเห็นว่างานที่เราทำเป็นคุณค่ากับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ Justice เนี่ยเป็นไพ่ที่ช่วยเหลือในการเลือกของเรา หรือให้ลูกค้าบ่นนะคะ บ่นออกมาก่อน ว่าตอนนี้ไม่พอใจอะไรหรือไม่ชื่นชอบอะไร เราให้เขาเขียนลงมา เสร็จแล้วเราก็ย้ายฝั่งให้ลูกค้านะคะ ให้ลูกดวงว่า ลูกค้าลูกดวงบอกว่าแฟนนอกใจ บลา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  เราก็บอกว่า อ๋อ จริงๆแล้วอ่ะ เราช่วยเลือกชีวิตใหม่ได้ไหม ชีวิตที่เราเป็นอยู่ตอนเนี้ย ความสัมพันธ์ตอนเนี้ยเราไม่พอใจใช่ไหม แล้วอะไรล่ะที่จะทำให้เราพึงพอใจ ก็คือช่วยให้เขาเลือกและตัดสินได้ The Fool ก็เปรียบเหมือนตัวเรานะคะ แล้วก็ Justice เนี่ยก็เป็นเหมือนผู้พิพากษาชีวิตของเรานะคะ ก็คือตัวเรานั่นแหละ แต่เป็น ด้านหนึ่งในจิตวิญญาณของเรา คือจิตวิญญาณแห่งการตัดสินนะคะ แล้วก็ อาจจะหมายถึงถ้าเป็นเรื่องภายนอกนะคะ ก็จะหมายถึงความยุติธรรมนะคะ อาจจะเป็นการที่เป็นคนที่เคร่งเครียดมีดาบนะคะ มีการมีอำนาจในการตัดสินชีวิต ของคนอื่นด้วยนะคะ แต่ว่านี่อาจจะเป็นถ้าเป็นเรื่องตัวตนนะคะถ้าเป็นเรื่องตัวตนเนี่ย ก็จะเป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็เห็นคนอื่นถูกเอาเปรียบหรือถูกทำร้ายไม่ได้นะคะ อาจจะทำงานด้านกฎหมาย ถ้าสมมติว่าเรื่องหน้าที่การงานอาจจะทำงานด้านกฎหมายนะคะ ไพ่ใบนี้จะมีความคล้าย Emperor นะคะ หมายถึงกษัตริย์อะ Emperor นะคะ ก็คือ แต่ว่า จะเป็นการใช้อำนาจในด้านการปกครอง อย่าง Emperor นี่ก็จะเป็นการบริหารเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเรื่องของการ ตัดสินปกครองชี้ถูกชี้ผิด ก็เป็นหนึ่งในหน้าที่ของกษัตริย์ก็ได้ หรือบางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดมันไปอยู่ในตรงที่มันเป็นบล็อกอะค่ะ สมมติว่ามันกลับหัว สมมติว่าไปอยู่ ก็จะอยู่ในเรื่องว่า อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะตัดสินใจ หรือ ไม่กล้าแม้กระทั่งปกป้องตัวเอง ไม่กล้าที่จะตัดสินชีวิตคนอื่นเลย แบบเขาทำร้ายเรา เราก็ไม่กล้าที่จะเอาผิดเขา ไม่กล้าแจ้งความจับเขา อันนี้เราอาจจะกระตุ้นให้เขาเนี่ยกล้าหาญ พูดง่ายๆว่ากล้าที่จะถูกเกลียด นะ อันนี้แบบเพิ่งมีประสบการณ์เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะพูดและ inspire มากๆนะคะ ไม่กล้าที่จะเอาทำร้ายคนอื่นเลยด้วยซ้ำ แต่ว่ามันก็ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายเหมือนที่นิทานงูกับพระธุดงค์เนาะ งูกับพระธุดงค์ก็คือ พระธุดงค์เนี่ยเจองู แล้วไปเทศนางู งูก็เป็นงูเกเรชอบไล่ฉกชาวบ้านจนชาวบ้านไม่เป็นอันทำมาหากิน เพราะว่างูเนี่ยมันไล่ฉกคนอื่น พอมันได้เรียนรู้เรื่องธรรมะ มันก็อยากจะเป็นงูที่ดีนะคะ หลังจากนั้นพระธุดงค์ก็มันก็เหมือนกับเข้าใจถึงธรรม มันก็ไม่ทำร้ายใคร เสร็จแล้วผ่านไป2เดือน ปรากฏว่าพระธุดงค์กลับมาเจองู งูมันก็ อันนี้ใครอยากฟังเดี๋ยวเขียนไว้ใต้คอมเมนต์เนาะ งูมันก็
สบอมโดย
สะบักสะบอมโดนชาวบ้าน
กระทำ
กระทำมัน ทุบตีมันเหมือนมันเป็นเชือกมันก็อยู่ใกล้จะตายพระธุดงค์ก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมปล่อยให้คนอื่นทำมันอย่างนี้มันบอกมันไม่อยากทำร้ายใคร พูดง่ายๆว่า มันไม่เกี่ยวนะคะมันไม่เกี่ยวพระธุดงค์ก็เลยบอกว่าเอาแล้วฉกไม่เป็นหรอแกล้งฉกไม่เป็นหรอแกล้งโหดไม่เป็นหรอ ทำให้คนกลัวเกรงไม่ได้หรอแผ่แม่เบี้ยไม่เป็นหรอ
แผ่แม่เบี้ย
บอกเป็นเจ้าก็ต้องปกป้องตัวเจ้าเอง นะคะในฐานะที่เราเป็น ทั้งนักพยากรณ์และก็ผู้นำทางเราควรที่จะส่องแสงให้เขาเดินทางไปไม่ได้หมายความว่าเราเหนือกว่าคนอื่นนะคะเราเป็นนักพยากรณ์หรือเป็นผู้นำทางแต่เราช่วยส่องทางให้กับคนอื่นเหมือนเวลาที่เราเดิน แล้วมีคนส่องทางให้กับเราเนาะก็เป็นการที่ช่วยเหลือให้เขาได้กล้าหาญที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการเป็นคนที่เถรตรงมากๆนะคะจริงจังกับความซื่อสัตย์เป็นคนซื่อก็ได้ ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะขาดความอ่อนหวานแต่ถ้าในแง่ดีอาจจะเป็นผู้หญิงที่เด็ดขาดจุดบอดอาจจะเป็นความอ่อนหวานอาจจะไม่เขาเรียกว่าอะไรอะ เราอาจจะไม่ใช้เรื่องของความยุติธรรมเนี่ยมาใช้ในครอบครัวก็ได้ เช่น อย่างสามีภรรยาอย่างเงี้ย เราเป็นกลางสมมติภรรยาเราอาจจะไปทะเลาะกับเพื่อนบ้าน แต่เราเป็นกลาง เราก็เลยไปตัดสินแบบเป็นกลางทั้งๆที่ภรรยาเราอาจจะเป็นคนถูกก็ได้หรืออาจจะผิดก็ได้แต่อย่างน้อยเราต้องทำให้ภรรยาเรารู้ว่า เราปกป้องเขานะ ไม่ว่าจะผิดจะถูกเนี่ยเราก็เข้าข้างเขาแต่ตามกฎหมายก็ปล่อยให้มันดำเนินไป สมมติภรรยาเราอาจจะผิดก็ได้หรือสามีเราอาจจะผิดก็ได้ แต่เราก็ไม่ควรที่จะแสดงต่อหน้าคนอื่นอาจจะแบบนิ่งหรือทำเราอาจจะเป็นกลาง แต่อยู่ในครอบครัวเราต้องทำให้เขาเห็นเลยว่าเราปกป้องเขา นะคะหรือเราปกป้องเขาอย่างเต็มที่ เป็นการแสดงออกซึ่ง หลายคู่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ตรงนี้เลย แม้กระทั่งครอบครัวของออบเองเนี่ยอย่างสามีเป็นคนที่เป็นคนซื่อแล้วไม่ตัดสินอะไรง่ายๆมันทำให้เรารู้สึกว่าอ้าว ทำไมไม่เชื่อเราอ่ะ เขาบอกต้องฟังความทั้งสองฝ่ายทำไมต้องฟังความทั้งสองฝ่าย ซึ่งคนที่เขามีเรื่องกับเราอ่ะเขาเพิ่งจะรู้จักเรา เราก็แบบรู้สึกไม่พอใจรู้สึกว่าเราไม่ได้รับการปกป้องแล้วก็ไม่ได้รับความเชื่อใจ ก็เกิดจากความเถรตรงของสามี นะคะก็มีปัญหาอยู่หลายปีนะคะกว่าที่จะเข้าใจกันว่า แฟนกว่าจะเข้าใจบทบาทนะคะบางทีคนอื่นมาด่าเรา <coughs> มาใส่ความเรา อันนี้ไม่ใช่ออบคนเดียวนะคะอันนี้หลายครอบครัว บอกว่าเราทำผิดแฟนด่าหันมาด่าเราเลย หรือแม่บางคนเนี่ยมีคนมาฟ้องว่าลูกดื้อ ผู้ปกครองอ่ะเด็กมันตีกัน มาบอกว่าลูกคุณดื้อแม่ก็อยากจะเป็นคนดีก็ตีลูกต่อหน้าคนอื่นเลย เพื่อที่จะได้เห็นว่าฉันเนี่ยแบบรักความยุติธรรมอันเนี้ย มันทำให้ชีวิตครอบครัวเราถึงจุดอับปางลงก็ได้แต่ว่าในมุมหนึ่งการเป็นคนซื่อสัตย์การเป็นคนดีการเป็นคนยุติธรรมเป็นเรื่องที่ดี แต่มันจะมีจุดบอดของความดีนั้นอยู่นะคะเราอาจจะช่วยเหลือผลักดันให้เขาเนี่ยได้ปกป้องครอบครัวหรือมีการแสดงออกที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นในใจแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเข้าข้างจนทำให้ลูกตัวเองไปทำให้คนอื่นลำบาก ไปทำร้ายคนอื่น อันนี้มันก็ไม่ใช่เนาะแต่ว่าถ้าลูกเราเป็นคนดีอยู่แล้วเราเป็นคนที่เชื่อใจได้ ไม่ว่ายังไงถ้าเขารู้สึกว่าเราปกป้องเขาเขาอบอุ่นไม่ว่าจะเป็นแม่ภรรยาหรือสามีหรือเราเป็นภรรยาอย่างเงี้ย <coughs> อย่างบางคน อย่างบางบ้านเนี่ยสามีขับรถ นะคะคนมาบีบแตรใส่สามี ด่าสามีก่อนเลย ทั้งที่ คนที่บีบแตรทำผิดด้วยซ้ำแต่ด่าสามีก่อนเลยคือแบบเพื่อที่จะได้แบบดำรงความดีซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องแบบช่วยเหลือแล้วก็ผลักดันให้เขาเนี่ย ได้สว่างด้านนี้นะคะว่าได้ทำพฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่า นะถ้าทำก็ให้เขาเนี่ย <coughs> ได้ให้เขาได้เติบโตด้านนี้ให้เขาได้แบบมองเห็นว่าการแสดงออกให้คนในครอบครัวเชื่อใจก็เป็นสิ่งสำคัญ อาจจะหมายถึง <coughs> ตอนนี้เจ้าชะตาอาจจะมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลนะคะอาจจะมีคดีความกัน โอเค เนาะเราก็สังเกตจะมีตาช่างตาชูตาช่างนะคะแล้วก็ ชุดคลุยแล้วก็ดาบนะคะ ข้างหลังคือสีม่วงสีม่วงเนี่ยก็เป็นตัวแทนของคราวจักระคือเป็นสีของจิตวิญญาณนะคะเป็นการที่ เป็นสีการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณแล้วการเชื่อมต่อกับเบื้องบนนะคะก็อาจจะหมายถึงการเลือกก็ได้ โอเค ทางด้านความรักนะคะทางด้านการงานอาจจะหมายถึงเจ้าตัวเนี่ยอาจจะทำงานด้านตำรวจผู้พิพากษาทนายความหรือด้านความยุติธรรมเนาะ คนที่ช่วยเหลือคนอื่นนะคะให้ได้รับความยุติธรรมก็ได้นะทนายความ ความรักนะคะก็หมายถึงว่า อาจจะหมายถึงมีเกณฑ์ที่จะต้องฟ้องหย่า หรืออาจจะมีการแยกกันอยู่หย่าร้างนะคะอันนี้ส่วนด้านการงานนะคะการงานเนี่ยก็หมายถึงว่าเราอาจจะต้อง ทำให้ตัวเองเนี่ย work balance นะคะ work balance คือทำให้แบบให้เกิดความสมดุล นะคะในชีวิตของเรา นะคะ แล้วก็ ครอบครัวก็คือ เป็นเรื่องของ การรักษาสมดุลในครอบครัวจะแบบ ดูแลครอบครัวหรือเราลำเอียงหรือเลี้ยงดูลูกโดยลำเอียงหรือเปล่า หรือเป็นคนที่ดูแลครอบครัวอย่างสมดุลก็ได้นะคะอันนี้เราสามารถถามเขาได้นะเพราะความหมายมันมีหลายอย่าง การเงิน ครอบครัวความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นในด้านความสัมพันธ์ก็หมายถึงว่า เราค่อนข้างคนรอบๆตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ แล้วก็มีสมดุลแล้วก็เถนตรงนะคะ เราอาจจะเป็นคนที่ flexible สูง แต่เพื่อนเราอาจจะเป็นคนที่มีความหรือเพื่อนสนิทของเราเนี่ยเขาจะเป็นคนรักความยุติธรรมเขาอาจจะไม่ชอบให้เราแบบโกงค่าอาหารเขา10 บาท20 บาทเขาอาจจะไม่ยอมเลยสมมติว่า แบบได้เงินทอนมาแล้วเราไม่คืนเขาทอนแค่2 บาทเราต้องคืนมึงด้วยหรออะไรเงี้ยแต่เขาเป็นคนแบบนั้นอะเราก็ต้องแบบ มันก็ไม่มากอะมันแต่เขากินใจเขาอะเราก็ต้องแบบเกรงใจเขานะคะคือเราต้องอยู่กับคนที่เขาแบบซีเรียสเรื่องพวกนี้เถนตรงเราก็ต้องแบบปรับตัวเนาะสุขภาพก็คืออาจจะหมายถึงความสมดุลไม่ทำงานมากเกินไปไม่ทานมากเกินไปพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกายนะเป็นสัญญาณเตือนให้เราเนี่ยได้ถึงความสมดุล สภาพแวดล้อมนะคะก็ เราอาจจะต้องต่อสู้นิดหน่อยนะคะในเรื่องของความยุติธรรมหรืออาจจะหมายถึงการสร้างสภาวะแวดล้อมให้สมดุลสุขภาพก็หาสมดุลเนาะการเรียนรู้ก็คืออาจจะเรียนรู้เรื่องกฎหมายหรืออาจจะหมายถึงการหาสมดุลของตัวเองก็ได้นะคะหรือเรียนรู้เกี่ยวกับ ถ้าเกิดว่าเรามีคดีความเราก็อาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มไม่หวังพึ่งคนอื่นอย่างเดียวเพราะเราเองก็มีความสามารถเหมือนกันเนาะตอนนี้เราสามารถเข้าถึง เราจะเรียนรู้เรื่องการสร้างสมดุลหรือเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายบ้างนะคะหรือเอกสารบ้างเราจะไม่ชอบเราอาจจะเป็นพวกกลัวเอกสารนะคะจะต้องเรียนรู้เรื่องเอกสารเพิ่มการช่วยเหลือทำบุญก็อาจจะช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เหมือนแก้กรรมเนาะทำบุญเกี่ยวกับแบบ ปล่อยปลาหน้าไซอะไรนะปล่อยปลาหน้าเขียงอะไรพวกเนี้ยค่ะแต่จริงๆไม่ค่อยเห็นด้วยกับเรื่องการปล่อยปลานะแต่แบบเหมือนคนที่เขาแบบกำลังได้รับวิบากกรรมเรื่องของความยุติธรรมแล้วกัน เนาะแล้วก็จิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณของเราเนี่ยอาจจะอันนี้เป็นสิ่งที่ออบก็โปรแกรมจิตเหมือนกันนะว่าฉันเติบโตมาในครอบครัวที่เลี้ยงดูโดยความยุติธรรมก็ได้นะคะ คือเราอาจจะแบบเหมือนว่าเราเป็นคนที่ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองบางทีเราอาจจะโทษตัวเองมากเกินไปหรือเปล่านะคะถ้าเป็นคำตอบทางจิตวิญญาณก็คือแบบ ถ้าเราอยากจะเติบโตด้านจิตวิญญาณเราก็ควรที่จะแบบรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ได้รับ การเลี้ยงดูมาโดยยุติธรรมเราเป็นคนที่ให้ความยุติธรรมคนอื่นเราเป็นคนที่ ให้เกียรติแล้วก็เคารพคนอื่นในฐานะที่เป็นมนุษย์ด้วยกันนะคะมีความเท่าเทียมกัน ในระดับจิตวิญญาณนะคะมีความบริสุทธิ์ในระดับจิตวิญญาณเหมือนกัน เนาะถ้าเกิดในด้านจิตวิญญาณถ้าเกิดว่า เขามีปัญหาด้านจิตวิญญาณก็น่าจะเป็นเรื่องของการถูกบล็อกเรื่องของการถูกเลี้ยงดูมาโดยไม่ยุติธรรมเราอาจจะมีความเชื่อที่ ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะอันนี้ก็จะเป็น Justic นะคะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็สามารถกดติดตามออบได้ที่ Aobkwanguru นะคะ หรือ @Aobkwanguru นะ @ออบขวัญไอเทมก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ gadget ต่างๆในการทำงานนะคะ โคมไฟกระดิ่ง หรือว่าใครจะโอนสนับสนุนขอบคุณคุณเซบาสเตียนนะคะ แล้วก็คุณจิรณัฐนะคะ ที่อุดหนุนแล้วก็ช่วยเหลือเรานะคะ ในการ บำรุงช่อง แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่สนับสนุน สวัสดีค่ะ